Hello ทุกคนอยู่กับผมเอง Epehlios นะทุกคนซึ่งวันนี้ ผมจะมารีวิว map anime ไอ้ Vanguard นะทุกคนนะซึ่งเป็น map ใหม่ที่ผมรอนะทุกคนนะรอนานมากทุกคนเพราะว่ากระแสเกมนี้ถือว่าเขาได้ขนานนามเลยว่าเป็นเกมเงาของทางด้าน AA นะทุกคนหรือ Anime ไอ Adventure นะทุกคนนะ Adventure นะทุกคนนะ เรามาดูเลยดีกว่าว่าเกมนี้เป็นยังไงนะทุกคนนะ ซึ่งโอ้โหตอนที่ผมเข้ามาทุกคนนะคือผู้เล่นนี่คือแบบ หลั่งไหลเข้ามาแบบ150,000เลยนะทุกคนนะปัจจุบันนี้ก็ประมาณ150,000ทุกคน เกมอื่นๆอย่างเกมอื่นก็ตอนนี้ก็คือลดหวบไปเลยทุกคนก็คือผู้เล่น player กลับมาเป็นรวมตรงนี้นะทุกคนนะ เรามาดูหน่อยดีกว่าว่าเกมนี้มีอะไรบ้างนะทุกคนนะถ้าสมมุตินะทุกคนสมมุติคุณเข้ามานะคุณใส่ไอ้ คุณเข้ามาคุณไปเข้ากลุ่มก่อนนะทุกคนนะแล้วก็มาแลกตรงนี้ทุกคนนี่ตรงนี้ ก็คือจะได้เพชรมา250แล้วทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้และนี่ก็จะเป็นที่ เขาเรียกว่าสะสมตัวก็คือถ้าสมมติเรามีตัวใช่ไหมเรามากดแลกนะทุกคนนะ มันก็จะได้เพชรมานะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทางด้านกด warp ไป เพย์นะทุกคนนะซึ่ง ด่านก็จะมีประมาณนี้คือ3ด่านนะทุกคนนะก็จะมีประมาณนี้นี่ มีระดับให้เลือกนะทุกคนด่านหนึ่งก็จะมี6ด่านนะทุกคนนะประมาณนี้ แล้วนี่คืออะไร Inbox เหมือนจะเป็นแบบ พวกมอนนะทุกคนเหมือนจะเป็นมอนอะไรพวกบอสมอนบอสอะไรพวกนี้นะทุกคนนะเวลาเราฆ่า ในด่านมาได้มันก็จะมาให้ตรงนี้นะทุกคน warp จุด warp จะมีพื้นที่ก็คือ challenge นะทุกคนนะเรามาดู challenge ก่อน นี่ challenge ก็จะมานี้นะทุกคนก็คือเราเล่นด่านของดาเม็กเสร็จแล้วใช่ไหมถ้าสมมติ challenge เนี้ยเป็นด่านนาเม็กนะทุกคนเราก็จะต้องเล่นด่านนาเม็กให้ผ่านก่อนนะแล้วเราถึงจะลง challenge ได้นะทุกคนนะซึ่ง challenge แต่ละอันก็จะไม่เหมือนกันนะทุกคนเนี่ยก็จะประมาณนี้แบบบางด่านอาจจะเป็นอีกด่านนึงอีกด่านนึงประมาณนี้ซึ่งของแต่ละด่านก็ไม่เหมือนกันนะทุกคน ดูเหมือนว่าจะลงได้แค่สองครั้งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะนี่เราก็มีอุ้ยมี reroll ด้วยนะทุกคนสามารถฟาร์ม reroll ได้ด้วยถือว่าโอเค แล้วเราไปดูตรงจุด EVO กันหน่อยดีกว่าทุกคน จุดต่อไปจุด EVO นะ จุด EVO นะทุกคนจะมีของ craft เรามาดูของ craft กันหน่อยดีกว่า ของ craft พวกเนี้ยคือมันเล่นได้จากไอ้ challenge ไอ้พวกนั้นนะทุกคนนะเนี่ย มันเล่นได้จาก challenge ตรงนี้นะทุกคนเนี่ยก็คือสมมติเราได้ดาวใช่ไหมเนี่ยเราจะให้ดาวมานี่ดาวพวกนี้ทุกคนนะ ประมาณนี้ก็คือได้ดาวมาก็จะแบบเอาไป craft ได้ทุกคน craft ของ EVO อะไรพวกเนี้ย นี่ Legend อะไรพวกเนี้ยนะทุกคนแล้วก็ Rainbow อะไรพวกเนี้ยนะ Rainbow Accent อะไรประมาณเนี้ย อ่ะเรามาดูไอ EVO หน่อยดีกว่า นี่ได้เพชรมาอีกนะทุกคนซึ่ง EVO ก็ผมยังไม่มีตัวเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวอีกรอบหนึ่ง อ่ะตรงนี้คืออะไรตรงนี้น่าจะเป็นตัวที่สุ่มของชาร์ตนะทุกคนนะซึ่ง นี่จะประมาณนี้ซึ่งเดี๋ยวเรามาดู buff กันหน่อย นี่ buff ก็จะประมาณนี้ทุกคน buff ลุงนี่โกงมากถ้าผมจะไม่ผิดนะคือเก่งมากเลย อ่ะประมาณนี้ raid นี่เหมือนจะยังไม่เปิดนะทุกคนเอ้ยอันนี้อะไรอ๋อตรงนี้เหมือนว่าถ้าสมมติว่าเรา level up ใช่ไหมทุกคนเราก็จะได้ของประมาณนี้ทุกคนก็คือมันได้ของเรามานี่ เวล10เวล20เวลเนี่ยประมาณเนี้ย คือจะให้ตามเลเวลแล้วทุกคนนะซึ่งโอเคเลยทุกคนถือว่าดีมากนะนี่อะไร อันนี้เหมือนจะเป็นการอัพดาวทุกคนนะถ้าจำไม่ผิดนะ เหมือนจะใช่นะทุกคนนี่ก็คือเหมือนอัพดาวตัวละครได้ทุกคนนะ ประมาณนี้ ตรงนี้เป็นตู้สุ่มเนี่ยเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุด AFK ทุกคนนะซึ่งใครที่ไป AFK ไอของปลอมก็ เสียใจไปเพราะผมก็ AFK ของปลอมมาแล้วผมไม่ได้เพชรเลยนะทุกคนนะ คือผม AFK ไว้ตอนนั้นประมาณ 5,000 เพชรนะทุกคนนะแล้วไม่ได้เพชรมาสักเม็ดเลยนะตอนแรกคิดว่าจะคงจะเล่นง่ายแล้วเพราะว่าแบบมีคูณ10อะไรพวกนี้สุดท้ายไม่ได้เลยนะทุกคนนะน่าจะเป็น re stat ใช่ปะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ที่ re stat จริงๆด้วยอันนี้ก็จะเป็นแบบ ก็คือสุ่มทั้งหมดใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นแบบการันก็คือเลือกเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะสุ่มอันไหนนะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็น quest นะทุกคนเป็น quest ของแต่ละด่านนะทุกคนนะนี่ ประมาณนี้เลยก็จะมี quest ของด่านดาเมกอะไรพวกเนี้ยนารูโตะอะไรพวกเนี้ย เนี่ยประมาณนี้นะทุกคนด่านประมาณนี้อ่ะ นี่ มี Daily Reward นะ Daily Reward นะทุกคนนะก็คือแบบ กดรับรายวันนะทุกคนเป็น login รายวันนะทุกคนถือว่าโอเค โอเคมากเลยทุกคนอ่ะเรามาดู pass กันเลยดีกว่า pass นะทุกคน pass ก็ ที่ผมสังเกตมาผมไปเห็นเขาพูดกันก็คือตัวสุดท้ายเหมือนว่าจะเป็นตัวทางด้านของซองปะถ้าจะไม่ผิด ไม่วะเฮ้ยไม่ใช่ดีว่ะ ก็จะได้ pass ประมาณนี้ทุกคนถือว่าโอเคนะน่าเล่นมาก pass อะไรพวกนี้เฮ้ยตัวอะไรอะ เกมอ๋อเกมเฉยๆนึกว่าเป็นตัว แหม ตาถั่ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดู เรามาดูไอ้เฟซกันหน่อย เฟซก็นี่ อ๋อ คือสมมุติเราลงใช่ไหมมันจะมี quest รายวันก็คือแบบ อันนี้คือ quest รายวันนะทุกคนก็คือแบบให้เราเล่น50 wave นะทุกคนนะ3คน player 3คน50 wave อะไรประมาณนี้ แล้วก็นี่เล่น40 wave อะไรประมาณนี้ summon 10ตัว เล่น2คน kill mon ประมาณนี้นะทุกคนเนี่ยจะประมาณนี้ในรายสัปดาห์นะทุกคนก็ประมาณนี้ อันนี้ Infinite เหมือนว่าผมยังไม่ได้ปลดล็อกนะทุกคนก็เลยอาจจะลงไม่ได้ ตัวนี้ special นี่ไม่รู้ว่าคืออะไรทุกคนนะ อ่ะช่างมัน หนังสือมีอะไร อ๋อ หนังสือก็เป็นตัวทางด้านของอันนี้แล้วกันเนาะ ก็คือแบบ เหมือนเป็นการบอกว่าเราเล่นคิวไปเท่าไหร่ เล่นเกมไปกี่เกม win กี่เกมอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาใส่โค้ดเลยดีกว่าทุกคนนะ ซึ่ง ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนเกมนี้เขาให้โค้ดมา2อันนะทุกคนนะ นี่ก็จะมีประมาณนี้ อ่ะ โค้ดแรกนะทุกคนนี่ โค้ดนี้นะทุกคน ประมาณนี้เลย จะเป็นโค้ดนี้นะ กดแรกไปจะได้500เพชรนะทุกคน แล้วก็ได้1,000โก อ่ะ โค้ดที่2ทุกคน โค้ดที่2อ่ะ โค้ดที่2อันนี้นะทุกคนนะ อันนี้ อ่ะ โอเค กดไปปุ๊บ เราจะได้ที่ stat แบบ เลือกรีได้ แล้วก็3อันนะทุกคน แล้วก็เพชร500อันนะทุกคนนะ อ่ะ โอเค เกมก็โอเคนะ ภาพสวยดีนะทุกคน เดี๋ยว อันนี้ผมยังไม่ได้กดรับ อ่ะ อันนี้ได้15เพชรนะทุกคน อ่ะ เรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าตู้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็คือ rate ก็คือจะเป็นตัวมาเนี่ยทุกคนก็คือ เนี่ยเบจิต้า 20% เลย อะไรวะศูนย์อ๋อ ก็คือถ้าสมมุติว่า อันนี้ตัวพวกนี้ก็คือถ้ายืนหลักๆอ่ะ คือมันจะมีโอกาสถ้าสมมติออก mythic นะทุกคนนะ อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นเวจิต้า ซาสึเกะ ซอง โอบิโตะป่ะ โอบิโตะ น่าจะโอบิโตะ อันนี้มี น่าจะ เหมือนมาจากเรื่องไอ้โซโล่เหมือนกันนะทุกคนนะ อ่ะ ช่างมัน ผมไม่รู้ชื่อมันเหมือนกัน แล้วก็นารูโตะร่างเซียนนะทุกคน อ่ะ Legendary ก็มีเพน มี อี โคเลคิซารุ คินจอง แล้วก็โกคูแบ็กกอน ไอ ตัวไอ้นี่อะไรวะ อิทาจิ ใช่ อ่ะ ก็จะมีประมาณนี้ เอ้ย นี่ตัวปั๊มตังนะทุกคน สปีดบากอน นะ คือผมมี ทั้งหมด อยู่เนี่ย 1,400 ไม่รู้จะออกหรือเปล่าทุกคน เพราะฉะนั้นเราลุยกันเลยดีกว่า อ่ะ เราลุยกันเลยดีกว่า ผมได้ประมาณ3รอบมาทุกคน อ่ะ กดเลย รอบแรก เอ้ยเทสปีดวากอน นารูโตะ คิรัว โอ้โห เออ <laughs> ทำไมมาดูเกลือแปลกๆนี่ไงมี quest ด้วยก็คือผมรับ quest แล้วหนึ่งนะ นี่สุ่ม ได้อีก เนี่ย กดไปผมจะได้อีก2รอบทุกคนนะซึ่งจะได้หรือเปล่า mythic ดูนี่ป่ะ ปึ๊บ ไม่เห็นมีแววของ legend เลย โอ้โหเกลือ legend มันมีอยู่จริงไหมเนี่ย ต่อเลยนะทุกคน รอบสุดท้ายทุกคน ปึ๊บ จีนอต โอ้โหโคตรเกลือเลยเค็มมาก เอ้ยรายสัปดาห์ราย quest นี้ใช้ gem ด้วยอ๋อมีประมาณนี้ นี่อะไรอ่ะ อันนี้เป็น quest ด้วยเหรอ อ๋อก็คือ นี่รับได้ทุกคนก็คือเป็น quest ของแต่ละที่นะทุกคนนะก็คือเรารับได้ทุกคนนี่ประมาณนี้ ก็คือสุ่ม500ยู500ครั้งอะไรพวกเนี้ยเปิดขายอะไรประมาณนี้นะทุกคนก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ได้รับของเป็นเพชร ด้วยนะทุกคนแล้วก็ได้ตัว อะไรวะนะ เต้นช่างมันแล้วกันนะทุกคน ไหนเราดูหน่อยดิว่าเราได้ตัวอะไรบ้างได้สปีดวากอนนะทุกคน แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งนั่นไปรีวิว เอาอิจิโกะออกตัวไหนตีเร็วๆจีนอสแล้วกันนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาเป็น คิรัวแล้วกันนะทุกคนมันดูตีเร็วดี แล้วเรามารีวิวกันเลยดีกว่าทุกคนนะ ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วทุกคนเอ้ยอะไรอ่ะ ไม่เลือกเหรอเลือกบัฟ มันให้เลือกมันเลือกให้เองเลย ช่างมันนะทุกคนนะเรากด skip wave ไหนออกทางไหนมอน ออกทางนี้ปะใช่ออกทางนี้ เราวางหน่อยดีกว่านี่จีนอต นี่ ทำไมท่าตีมันดูแปลกๆวะ อ๋อยิงจรวดใช่ไหมประมาณนั้นปะ ใช่ทุกคน นี่จีนอตก็จะลด cooldown 5% แล้วก็แบบไอ เพิ่มระยะมาอีกนิดนึง อะไรวะนะอ๋อเวล วางเพิ่มวางเพิ่ม ตัวไม่เก่งตัวไม่เก่งผมไม่เก่งตัวผมไม่เก่งผมเลยต้องไอ้นี่ไปก่อนนิดนึงนะ อ๋อก็คือลด cooldown ถ้าสมมติตีประมาณนั้นนะทุกคน อ่ะ ไหนลองเอา Speed Wagon หน่อยดิ อ่ะ Speed Wagon วางได้3ตัวนะทุกคนจีนอตวางได้4นะทุกคนนะเดี๋ยวลองวางให้ครบดู ไหนลองวางดูดิ วาง นี่วางครบแล้วยิงไม่ยั้งเลย นี่ ไหนอัพ Speed Wagon หน่อย เฮ้ย <laughs> โรงงานนี้แปลกๆนะทุกคน คล้ายๆคล้ายๆอยู่คล้ายๆเกมเกมหนึ่ง โรงงานนี้ เอาไปเอาไป เดี๋ยวผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ไม่รู้ เฮ้ย นี่เรามาดูจีนอตเลยดีกว่าขั้นแรก62 damage ลดเหลือ2วิแล้วก็เพิ่มระยะมาอีก12ไป ขั้นที่2เพิ่ม damage ไป97นะทุกคนแล้วก็เพิ่มระยะเท่าเดิมเลยนี่หว่าแต่เพิ่มระยะมาอีก15อ่ะ อัพไป ขั้นที่3เพิ่ม damage มา100กว่านะทุกคน130แล้วตี1วิ นะ1.7เอ้ย1.6วิแล้วก็เพิ่มระยะมา17นะทุกคนอัพไป เฮ้ยขั้นที่4เพิ่ม damage เป็นที่190นะทุกคนนะเพิ่มเอ้ยแต่เพิ่มความเร็วไปเพิ่มให้มันตีช้ามากขึ้นนะมา2วิแล้วก็เพิ่มระยะมาอีกไหนลองอัพดูดิ เป็นไง โอ้อย่างเถื่อน ไหน เกม ใช้ได้ทุกคนใช้ได้สนุกนะ อัพเลยอัพเลยอัพ Speed Wagon เลย เป็นไง โอ้มอนมันอึดจังวะ แล้วว่าแต่เกมนี้มันมีกี่ wave เนี่ย เฮ้ยคิดรัวนี่คิดรัว วาง สแปมอุ้ยคิดรัววางได้5ตัวเลยนะทุกคน วางเลยสแปมเลยนี่ ผมว่าเสียงดังไปนิดนึงเดี๋ยวขอลดเสียงนิดนึงนะ ดูเสียงดังไปนิดนึงนะทุกคน15อุ้ยแป๊บเดียวเอง wave เร็วมากเกมเร็วมากทุกคน ถือว่าเล่นเร็วมากเลยนะเกมก็ทำมาให้มันเล่นไม่ได้ช้าทุกคนเพราะว่าถ้าเล่นช้าๆมันแบบ เกมมันดูอืดๆแล้วมันจะไม่สนุกนะทุกคน นี่อัพไปเลยตันเลย ไหนคิดรัวได้ passive เลย เหมือนจะติดเป็นไอ้นี่ป่ะอะไรสักอย่าง อ๋อสถานะไฟช็อตนะทุกคนนะประมาณนั้นเหมือนติดเป็นสถานะไฟช็อต อัพไป อัพไป ตึงเลยเกม15 wave ป่ะทุกคนเพราะตามปกติเกมนี้ประมาณ15 wave อยู่แล้ว แต่มีคูณ2อะไรป่ะ ไม่มีนะทุกคนนะ อ๋อก็คือมี teleport ด้วยโอ้ ถือว่าโอเคเกม ไหนดูขอดูบอสหน่อยได้เลือดเท่าไหร่อ่ะนะบอสอ่ะตึงเปล่า ตึงเปล่าบอสอ่ะฮะ wave 15แล้วบอสตึงเปล่า <coughs> มาไกลขนาดนี้บอสต้องตึงแล้วแหละนะ มาไกลขนาดนี้บอสต้องตึงแล้ว เอ้ยเป็นเบจิต้า เลือด5,000นะทุกคนตีมัน ตีมัน ตีมันเลยนั่นแหละซับมันอีรัวซับมันยิงมัน แหละตีแหละตายเงี้ย ตายซะอุ้ยได้เพชรมา เท่าไหร่อ่ะ ได้โก โอ้ปึ๊บ อุ้ยได้เพชรมา200เลยเหรอ อุ้ยถือว่าโอเคนะทุกคนเกมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกเกมหนึ่งเลยดีกว่าอยากเล่นว่ะอยากเล่นต่อเฮ้ย เกมดีทุกคน เฮ้ยไม่ต้องให้เราไปกดไอ้เนี่ยทุกคน คือไม่ต้องให้เราไปกดเริ่มใหม่อ่ะดีมากทุกคนไม่ต้องออกจากเกมคือแบบเล่นได้ต่อเนื่องเลย อ่ะเล่นต่อเลยแล้วกันอ่ะทุกคนมีตัวเข้าบ้านได้แล้วเหรอ อย่าวิ่งเข้าบ้านนะ ไม่ไหวทุกคน กลุ่มไหนดีวะ ก่อนลาจาก กลุ่มไปเลย นี่ อ่าฮะเกลือจริงๆเลย เค็มปี <laughs> ดีเจนการันตีอีก อ่ะ ทุกคนเกมก็จะมีประมาณนี้ทุกคน ซึ่งเกมถามว่าโอเคไหมทุกคน โอเคนะ สนุกดีทุกคน ถือว่าเป็นเกมที่เล่นได้เพลินๆเลยทุกคนนะ อ่ะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคน เพื่อที่ผมจะไม่พลาดเพื่อที่ผมจะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้ คงมีเท่านี้นะทุกคนนะ ในฐานะคนที่เกลือลาก่อนทุกคน See you again next time.